สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการแนะนำนะคะ ตัวของ IBM Cognos Framework Manager นะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ไปที่ Start นะคะ แล้วก็เปิดตัว IBM Cognos Framework Manager ขึ้นมาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีหน้าที่ในการสร้างแพ็กเกจนะคะ ตัวโมเดล Data Model ต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ Publish Package ตัวนี้ไปออกในตัวของ IBM Report Studio นะคะ โอเค เมื่อเปิดขึ้นมานะคะ สิ่งที่เราจะเห็นนะคะ ก็จะมีตัวโปรเจกต์นะคะ ว่าจะ create project หรือว่า open project ที่มีอยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือ create new project using Model Design Accelerator นะคะ ตัวนี้ก็คือจะ create project โดยใช้ จะเป็นการสร้างตัว Star Schema ให้โดยอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำทีละตัวนะคะ ลองมา create new project กันธรรมดาก่อนนะคะ ว่าหน้าตาข้างในจะเป็นอะไรบ้างนะคะ เมื่อกด new project ขึ้นมานะคะ สิ่งแรกเลยก็คือจะต้องตั้งชื่อโปรเจกต์ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็น new project 3 ไปก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างนี้ก็ได้ Location นะคะ ก็คือ ที่ที่จะเก็บไฟล์ตัวของ Cognos Framework ตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนก็ได้หรือว่าจะใช้ตัวนี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ ตัวโหมด Use Dynamic Query Mode นะคะ เป็นโหมดตัวที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ในเวอร์ชัน 10.1.1 นะคะ เป็นต้นมานะคะ ตัวนี้มีหน้าที่อะไรก็คือ มี ตัวของ Dynamic Query Mode นะคะ จะเป็นการปรับปรุง Query นะคะ การ Query ข้อมูลใน Cube นะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นจากเดิมนะคะที่จะเป็นลักษณะสไตล์ของ MDX นะคะ หรือเรียกว่า Multi Dimensional Mode นะคะ แต่ว่า ในตัวนี้เองนะคะ ก็จะต้องมีการ set up ในตัวของ การ Publish นะคะ ให้เป็น Dynamic Model Relational Package เหมือนกันนะคะ หรือ DMR ซึ่งในตัวนี้นะคะ ขออนุญาตไม่ใช้ตัวโหมดนี้ก่อนนะคะ กลับไปใช้กันแบบเก่าก่อน เพราะตัวนี้ต้อง set up หลายอย่างนะคะ แล้วก็ค่อนข้างใหม่สำหรับตัวของ Cognos เองนะคะ โอเคนะคะ กดโอเคเข้าไปค่ะ ก็จะให้เลือกภาษานะคะ ในที่นี้ก็มีภาษาไทยด้วยนะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ แต่เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ กดโอเคค่ะ มันก็จะถามว่า จะสร้าง Metadata Wizard ไปเลยหรือเปล่านะคะอันนี้ขอ cancel ไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะว่า UI ของตัว IBM Cognos Framework เนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ ก็จะแบ่งเป็นส่วนหลักๆนะคะ มี 4 ส่วน ก็คือส่วนแรกนะคะ อยู่ทางซ้ายมือสุดก็คือ Project Viewer Project Viewer ก็จะไว้ดูเกี่ยวกับ Object ทั้งหมดนะคะของตัวนี้นะคะ ว่าโปรเจกต์นี้มี Object อะไรบ้าง มีโมเดล มี Data Source มี Parameter นะคะ แล้วก็ตัวของ Package นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของ Project Info นะคะ ก็คือจะบอกเกี่ยวกับข้อมูลของโปรเจกต์ตัวนี้นะคะ ในส่วนโมเดลก็จะมี 3 แท็บด้วยกันก็คือ Explorer Diagram แล้วก็ Dimension Map เดี๋ยวเราจะกล่าวถึงต่อไปนะคะ Data Source Data Source เป็นข้อมูลต้นทางที่เราต้องการที่จะเอามาทำตัวโปรเจกต์ตัวนี้นะคะพูดง่ายๆก็คือ Table ที่เราต้องการเอาข้อมูลมาทำตัวของ Star Schema แล้วก็สร้างออกมาเป็นแพ็กเกจเพื่อที่จะไปสร้างเป็น Report ทีนึงนะคะ ตัว Parameter นะคะ Parameter Map ก็คือถ้ามี Parameter ก็จะสร้างตัว Parameter Map ตัวนี้ขึ้นมานะคะ สุดท้ายก็คือตัว Package นะคะ เอาไว้ Public Package เพื่อที่จะให้ตัวของ Report Studio เนี่ยมองเห็นตัวแพ็กเกจตัวนี้นะคะ ถึงจะเอาไปสร้างเป็น Report ได้ มาดูด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็น Tool นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่จะใช้ในการที่จะสร้างตัวของโมเดลตัวนี้นะคะ ก็จะมีแบ่งออกเป็น Project Statistic แล้วก็ Task ต่างๆนะคะ Search ก็เอาไว้ค้นหาข้อมูล Dependency ก็จะบอกว่ามีโปรเจกต์ตัวไหนที่ depend กันอยู่บ้างนะคะ Property นะคะ Property ก็จะประกอบด้วยเป็น property ของ object ตัวนั้นๆนะคะ ที่เราเลือกมานะคะ ก็จะโชว์ property ต่างๆกันไปนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดนะคะเพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวเราเปิดในตัวที่เราเคยสร้างไว้แล้ว ขึ้นมาดูนะคะอันนี้เป็นโมเดลที่สร้างขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เลยโมเดลอันแรกเนี่ยก็คือจะสร้างเป็นตัวของ Sport ก็คือตั้งชื่อตัวโมเดลได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนกันในคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะว่าจะมีหน้าตาอะไรยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้เป็น Project Viewer นะคะ ก็จะประกอบด้วยส่วนของตัวของโมเดลต่างๆ Object ต่างๆนะคะ จะเห็นว่าถ้าคลิกปุ๊บเนี่ย property ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะเห็นว่าในส่วนของ property เองก็จะบอกชื่อ บอก description บอกวันที่ล่าสุดนะคะ ที่มีการ change หรือทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับ object เหล่านี้นะคะ อันนี้ก็จะมีบอกในส่วนต่างๆกันไปนะคะ ถ้าคลิกขวานะคะ ที่ตัวโมเดลนะคะ แล้วก็ create เลือก create นะคะ จะเห็นว่าตัวนี้ก็จะมีรูปร่างหน้าตาต่างกันไป ตัวแรกที่เห็นนะคะตัว spot เนี่ยมันคือ namespace ก็คือ namespace ก็คือส่วนที่เราต้องการให้มันอยู่ในพูดง่ายว่ากลุ่มเดียวกันนะคะก็จะเป็น namespace เดียวกัน query object ก็คือข้อมูลที่ query มาจาก database นั่นเองนะคะพูดง่ายๆว่าเป็น table ที่ดึงมาจาก database folder ก็คือเราสามารถจัดกลุ่มพวก query object ให้อยู่ใน folder ได้นะคะ relationship ก็คือ การที่ข้อมูลนะคะ เชื่อมโยงกันใช้ relationship เป็น one to many many to one อะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้คือ relationship measure dimension นะคะถ้าสังเกตก็คือจะเป็นตัวนี้พวกนี้นะคะเป็น measure ก็คือตัววัดนั่นเองนะคะว่าจะวัดก็คือพวกง่ายๆว่าเป็นพวกตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ regular dimension ก็จะเป็นตัว dimension ที่สามารถ drill down เข้าไปได้ก็คือกดลงไปดูได้ว่า ข้อมูลมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนกันทีละตัวอยู่แล้ว เราต้องสร้างกันทีละตัวนะคะ ลองมาดูตัวของ Explorer นะคะ ถ้ากดปุ๊บก็จะเห็นตัวนี้นะคะ ก็คือ Object ต่างๆ นั่นแหละว่ามีอะไรบ้าง ส่วน Diagram นะคะ ที่อธิบายไปเมื่อกี้ตัวนี้ก็คือ relationship นะคะ ว่ามี relationship อะไรยังไงบ้าง ตัวนี้ก็เอาไว้ดูนะคะว่าตัวไหนที่ผูก relation กันถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกจะต้องแก้ยังไงนะคะ dimensional map ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่ เกี่ยวกับตัวของ regular dimension นะคะ ก็จะบอกว่า เวลาเรากด drill down ลงไปเนี่ย มันก็จะเป็นจากใหญ่แล้วก็ย่อยลงไปเล็กๆ ใช่ไหมคะ อย่างเช่น ปุ๊บ เอาอย่างนี้ดีกว่า location นะคะ อย่างเช่นเป็น เขตไหน พอเขตไหนก็ย่อยลงจากเขตลงไปอีก ก็จะเป็นอะไร ก็จะเป็นพื้นที่ไหน หรือจะเป็นพวก ลูกค้ากลุ่มไหน กลุ่ม ABCD ประเภทไหน แล้วก็มี อยู่แถวไหน จังหวัดไหน อยู่เขตไหน จังหวัดไหน อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถดูดาวลงไปได้นะคะ อันนี้แนะนำคร่าวๆก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันอีกทีหนึ่งในคลิปถัดไปนะคะ เพื่อจะไม่ให้คลิปยาวเกินไป ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดี